กระป๋องเดียวโอเค
โอมจับไป
อ่ะครับแล้วตอนนี้อาวุโสเช้าของเราครับแก้เกมมาแล้วครับหัวตอนนี้สี่เอาแล้วครับมาแล้วสิบสามพุทธแม่หลุดไปนิดเดียวครับยังอยู่ที่อาวุโสเช้าแม
นี่ฮะขยันครับยุทธนะครับ
่ ฟาวล์ให้ก่อนนะตอนนี้เป็นลูกจุดโทษนะครับ เอาต้องเอาแต้มกลับขึ้นมาให้เร็วที่สุดครับทีมอาวุโสเช้าของเราครับ แพ้ไม่ได้วันนี้แพ้ไม่ได้ครับ ชุดครับอ้าครับเข้าครับลูกนี้มาหนึ่งแต้มแล้ว
หนึ่งคะแนนครับสี่สิบเอ็ดครับ
ครับมาอีกหนึ่งลูกครับ นี่นะแม่มันนึกถึงโพไซดอนแล้วก็เข้าทันทีเลยฮะโอ้โห
สี่คะแนนครับ สี่สิบสองมันเป็น
เทพเจ้าแห่งน้ำมาโพไซดอน
ครับใช่ครับ
และจะมีนางเงือกฮะเยอะแยะไปหมด เอาบริวารของโพไซดอนฮะ เอาละครับตอนนี้เอาละครับ มาที่อาวุโสเย็นของเราบ้างครับตอนนี้ชูสามคะแนนเลยได้ไหม
โอ้โห ห้าลูกเลยครับยนต์นะครับ
โอ้โห
นี่ห้าลูกแล้วนะครับ แหม่วันนี้แกมาดีจริงๆครับยนต์ครับ
เหนื่อยน้อยเลยครับวิ่งนิดเดียวแล้วก็ชุดได้เลยฮะ
แหม่บางครั้งมันท้อนะครับเจอนักกีฬาแบบนี้โอ้โหนี่ฮะ
เฮ้ยเอาปิ้นอีกแล้วเอาสวนกลับมาอีกแล้วครับเอาโหเอาโดนตัดไปได้ครับอาวุโสเช้าครับตัดไปได้แล้วตอนนี้เอาละครับมองหาเพื่อนก่อนมาไปครับโดนปัดออกไป
แหม่ยังส่งบอลนิดเดียวครับนิดเดียวครับขาดขาดเกินเกินนิดหน่อย
ครับผม เอาครับเอาคืนมาอีกสองแต้มแล้วตอนนี้
นอกจากสองแต้มแล้วโดนลงโทษด้วยนะลูกนี้เสียฟาวล์ด้วย
เป็นลูกอะไรฮะเป็นลูก
เป็นเป็นลูกฟาวล์ครับโดนปลายมือ
อ๋อ
โดนปลายมือขณะทำทำคะแนนก็ได้สองแต้มไปด้วยนะครับลูกลง
หมายเลขสิบสองครับ โอ้โหนิดเดียว แม่ลูกนี้ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้สิบเก้าไม่ได้ครับเอาแล้วครับแม่
แม่พลาดครับลูกนี้พลาดเองครับ
สวนกลับเลยครับตอนนี้อาวุโสเช้าไม่รอแล้วต้องเอาแต้มคืนให้ได้ครับ เอาโดนปัดกลับคืนไปได้ครับขึ้นมาอีกแล้วครับอาวุโสเย็นครับ โอ้โหเหนื่อยเลยฮะเหนื่อยแทนเลยได้ไหม เฮ้ย
โอ้โหนะฮะหลุดไปสองลูกแล้วโอ้โหนะฮะลูกนี้ฮะ
ปั่นไซส์ปิ้นออกมาครับลูกนี้
โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหนะฮะไปพลาดสองลูกติดเลยนะลูกนี้
พลาดไม่ได้พลาดปุ๊บกลับมาต้องโดนแต้มทันที
โดนลง โดนลงโทษครับตอนนี้
ถูกต้องครับ ขอเวลานอกครับตอนนี้ทีมของอาวุโสเย็นนะครับบอกต้องพักก่อนนะแม่ พอแต้มโดนตามแล้วตอนนี้สี่สิบเจ็ดกับไอ้